ไปซื้อของจับฉลากของขวัญปีใหม่กันพวกเธอปิมเขาจะมีกินเลี้ยงปีใหม่กับทีมว่ายน้ำเขากินเลี้ยงปีใหม่เด็กๆแล้วก็จับฉลากของขวัญกันพวกเธอฉลากของขวัญนี่เป็นอะไรที่คิดหนักจริงๆนะพวกเธอเหมือนเป็นเรื่องง่ายๆอะไรก็ได้แต่ก็ไม่รู้จะเอาอะไรแบบเนี้ยยังไม่มีในหัวนะพวกเธอว่าจะเอาอะไรแต่ก็จะพาน้องปิมไป
น้อง จับ
DIY
น้อง
ปิมหรอกเขาบอกว่าเขาอยากไปดูของที่ DIY ก็เลยจะพาเขาไปพวกเธอตามใจคนจับอะจริงเนาะการจับฉลากของขวัญถ้าแบบเราเอาตามงบแล้วเราจะเอาอะไรกับมันก็ได้อะเนาะพวกเธอพอเราได้มาเราก็เราก็ดีใจหมดนะใช่ไหมพอเราจับได้อะไรอะแต่ตอนเลือกของเนี่ยมันไม่ใช่อย่างนั้นนะใช่พวกเธอเลือกแล้วเลือกอีกอะตัดสินใจไม่ได้คลิปนี้ก็วันเดียวกันที่ฉันไปตลาดไปซื้อเนื้อวัวมาย่างนั่นแหละคลิปมันจะยาวไปไงพวกเธอฉันก็เลยตัดออกลงคนละวันให้พวกเธอดู
ที่จริง
<laughs> พวกเธอมาลุ้นกันนะว่าน้องปิมเขาจะเอาอะไรเป็นของขวัญจับฉลากเขาแต่ของที่ DIY ก็เยอะมากเนาะพวกเธออย่างหนึ่งอยู่ที่ฉันชอบฉันเสนอให้น้องปิมอยู่แต่เขาก็บอกเขาไม่เอาเป็นกระเป๋าการ์ตูนอะไรนะพวกเธอการ์ตูนสีน้ำตาลน้ำตาลอะฉันนึกไม่ออกฉันลืมแต่เขาก็บอกเขาไม่ชอบเขาไม่เอาแล้วพอมาเดินดูจริงๆพวกเธอไม่เห็นจะเลือกของขวัญนะไปโซนของเล่นนุ่นไปหยิบอันนั้นดูอันนี้อะพวกเธอไม่เห็นจะเลือกอะไรสักอย่างก็เลยได้บอกแล้วก็บ่นกันอยู่พวกเธอว่าหนูจะเอาอะไรลูกหนูก็เลือกสิหนูจะเอาอะไรแต่ด้วยตามภาษาเด็กเนาะพวกเธอก็ไม่รู้จะเอาอะไรเหมือนกันชายดูฉันพวกเธอดูมาจับหวีอะไรนะจะมาซื้อหวีเหรอ
มี มัน เอา แล้วลูก
<laughs> สรุปน้องปิมก็บอกว่าไม่มีอะไรจะเอาเดี๋ยวเราไปดูโลตัสกันแม่นะพวกเธอเห็นไหมหาของขวัญจับฉลากนะเนี่ยพวกเธอจากไปตลาดมา DIY จะไปโลตัสต่อตอนนี้มาลุ้นมาเลือกช่วยฉันหน่อยพวกเธอว่าจะเอาอะไรกันเวลาพวกเธอจับของขวัญน่ะชอบใส่อะไรกันพวกเธอพิมพ์มาบอกได้นะว่าเอาอะไรใส่กติกาก็คือแค่ตามงบแล้วก็แบบเอาอะไรก็ได้เลยพวกเธอขอแค่แบบตามงบที่ตั้งไว้เนาะเนี่ยก็เลยในระหว่างที่มาก็เลยบอกน้องปิมอยู่เราต้องเอาแล้วนะลูกรอบนี้นะเดี๋ยวเราไม่ได้มาซื้อแล้วนะเดี๋ยวจะถึงวันที่เราไปจับฉลากแล้วเราต้องซื้อวันนี้เลยแต่โลตัสก็เยอะพวกเธอแบบพวกเซตเป็นกล่องแบบไม่ต้องหากล่องยากอะเยอะอันนี้ฉันก็มาโลตัสซูเปอร์มาร์เก็ตหรอกพวกเธอโลตัสเล็กแต่ของมันก็เยอะเหมือนกันพอมาถึงพวกเธอไม่ใช่อย่างนั้นนะสิขอเหรียญไปเล่นเครื่องเล่นฉันก็เลยบอกว่าไปเลยให้ไปกับพ่อเลยแม่จะไปดูของคนเดียวถ้างั้นดูพวกเธอสามพ่อลูกเขานี่ฉันเดินมาส่องดูเนี่ย <laughs> มันโตแล้วพวกเธอเล่นตรงนี้ด้วยกันเป็นแล้วแต่ก่อนนะนั่งแต่ม้าหมุนนั่งแต่ม้าโยกทุกวันนี้น้องปื้มก็โตแล้ว up skill มาเล่นเกมกับพี่ได้แล้วนะพวกเธอดูสิลูกฉันนี่ฉันก็แวบมาถ่ายคลิปให้พวกเธอดูพวกเธอแต่ที่จริงน่ะฉันไปเลือกของอยู่นั่นแหละไม่รู้ฉันจะเอาอะไรแต่พวกแก้วอะไรก็เยอะนะพวกเธอมีแต่อันน่ารักน่ารักอะตามโลตัสอะแต่ฉันก็คิดคิดอีกแล้วพวกเธอมีแต่คิดไปเองอะ <laughs> คิดไปเองว่าแก้วเขาก็ฮิตมาแบบนานหลายปีแล้วไงทุกคนก็อาจจะมีแล้วประมาณนี้พวกเธอส่วนพ่อนะพวกเธอไม่ต้องถามเลยถ้าให้คิดช่วยพ่อบอกแล้วแต่ตลอดลูกก็พอได้เล่นเกมก็แล้วแต่แม่เหมือนกันพวกเธอตอนแรกเหมือนจะเลือกเองนะออกจากนี่แหละพวกเธอฉันจะไปเลือกของแล้วนะแต่ฉันก็ไม่ได้ถ่ายหรอกฉันก็ลืมเดินคนเดียวพวกเธอเดินไปเลือกไปคิดอะไรเพลินๆไปไม่ได้ถ่ายคลิปให้พวกเธอดูเนี่ยพอมากลับมาถ่ายตรงลูกๆอ่ะฉันได้ของขวัญไปจับฉลากจริงๆพวกเธอฉันก็ว่ามันน่าจะได้ใช้งานอยู่นี่ไงน้องปิมเขาก็ซื้อขนมอันนี้ใส่ด้วยพวกเธอเฟอร์เรโรแล้วก็เม็ด M&M นะในกระปุกแต่ว่าเลกับอมยิ้มนั้นซื้อไปกินเองกับน้องนะพวกเธอนี่ไงของจับฉลากน้องปิมพวกเธอฉันเอาแบบชุดเซ็ตผ้าไอเช็ดผมหรอกได้ใช้ประโยชน์พวกเธอเพราะว่าแบบเวลาว่ายน้ำขึ้นมาอย่างเงี้ยอาจจะได้เช็ดผมเนาะฉันก็เลยตัดสินใจได้ก็เลยเอาแบบเซ็ตผ้าเช็ดผมนี่แหละน้องปิมเขาก็เลยซื้อขนมใส่ด้วยซื้อกระดาษห่อของขวัญไปด้วยเลยพวกเธอแต่ปีโป้ในมือนะก็ซื้อไปกินเองอีกนะสุดท้ายก็ได้แล้วพวกเธอไปทั้งตลาด
แต่ว่า <laughs> อาจจะ
DIY ลงมาจบที่โลตัสพวกเธอของจับฉลากอะเดี๋ยวฉันลงคลิปนี้ก็น่าจะงานจับฉลากไอ้กับกลุ่มทีมว่ายน้ำน้องปิมก็ผ่านมาแล้วแหละฉันก็เลยเปิดเผยได้พวกเธอว่าฉันใช้อะไรในการจับฉลากเอาอะไรห่อของขวัญฉันก็เอาไอ้ช็อกโกแลตเฟอร์เรโรแล้วก็เม็ด M&M อ่ะพวกเธอไอ้ยัดเข้าไปในกล่องไอ้เซ็ตผ้าเช็ดหัวเลยพวกเธอจะได้ไม่ต้องใช้กล่องใหม่พวกเธอได้แล้วนะของจับฉลากกลับบ้านกันทีนี้